สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel จอห์นซิคครับผมอาจจอห์นซิคเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สนามสมาคมยิงปืนพระประแดงนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารีวิว กับด้าน HK USP นั่นเองนะครับ ที่ผมติดเพื่อนๆไว้ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลย intro มา โอเคครับเพื่อนๆ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องดูข้างในก่อนนะครับ ว่าเจ้า HK USP ข้างในกล่องเนี้ยเป็นยังไงนะครับ เปิดกล่องมานะครับก็จะมีคู่มือนะครับ พร้อมตัวปืนและซองกระสุนอีก 2 อันนะครับ จริงๆ unboxing เนี่ยก็มีให้ดูเยอะแล้วในคลิปต่างประเทศ ผมก็จะมาพูดถึงองค์ประกอบหลักๆ ของตัวปืนนะครับ ว่ามันมีระบบการปฏิบัติการยังไงตัวปืนทำจากวัสดุอะไรนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรนั้น เราก็จะตรวจปืนก่อนนะครับ ผมขออนุญาตตรวจปืนก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็หันปืนแนวสนามอยู่ทางนี้นะครับอันดับแรกหยิบปืนขึ้นมานะครับปลดซองกระสุนนะหาปลอดภัยดูนะครับ โอเค ปืนปลอดภัยนะครับลั่นเข้าแนว โอเคนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ตัวปืน HK USP นะครับ ตัวนี้เป็นปืนพกชนิดกึ่งอัตโนมัติสัญชาติเยอรมันนะครับ ความยาวลำกล้อง 4.25 นิ้วนะครับ โครงเป็นโพลิเมอร์ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตได้ไหมว่าตัวสไลด์เขาเนี่ยเป็นสีเงินนะ จริงๆแล้วเนี่ยในเมืองไทยส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยผมก็จะเห็นตัวที่เขาเป็นสีดำนะครับ เป็นเหล็กกล้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับในเว็บไซต์ของต่างประเทศเขาบอกว่าตัวที่เป็นสีเงินตัวนี้จะเป็น stainless steel นะครับลำกล้องตัวนี้อย่างที่บอก 4.25 นิ้วนะครับ เป็นปืน full size นะครับ เป็นปืนที่ทำงานด้วยระบบ double single นะครับ ก็คือยิงได้ทั้งนะครับ ยิงได้ทั้งนะครับ single action นะครับ single action นะครับ ง้างนกและสามารถ ยิงได้แบบ double action นะครับ โดยน้ำหนัก single action เขาเนี่ยนะครับ น้ำหนัก single action เขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.5 ปอนด์นะครับ ตามคู่มือของเว็บ USP ที่ผมไปหามานะครับ ส่วน Double Action เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11 ปอนด์นะครับ หลักๆ ก็จะมีเพียงเท่านี้ส่วนที่นะครับจะแตกต่างจากปืนชนิดอื่นๆนะครับ ก็สังเกตได้เลยก็คือนะครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับ ปุ่มปลดซองกระสุนเขาเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณใต้โก่งไกนะครับ วิธีการทำงานของเขาก็คือนะครับแมกกาซีนปลอดภัยนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ วิธีการก็คือเพื่อนๆจะเห็นติ่งตรงนี้นะฮะ ผมใช้คำว่าติ่งเลยแล้วกันนะ <laughs> ง่ายดีนะครับ ก็เรานะครับบางท่านอาจจะถนัดเอานิ้วชี้นะครับ มาปลดออกก็ได้นะครับ โดยใช้วิธีการกดลงนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ก็จะสามารถปลดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับสำหรับมือซ้ายนะครับ ตรงนี้แนวมันไม่ปลอดภัย ผมก็จะขออนุญาตไม่หันไปแล้วกันนะครับ ปลดนะครับ ส่วนตัวผมที่ผมถนัดนะครับ ที่ผมถนัดเลยก็จะใช้วิธีการใช้นิ้วกลางนะครับ ในการปลดซองกระสุนออกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ นะครับ ห้ามไกหรือว่า safe นะครับของ safe ตัวนี้นะครับหลักๆเลยก็คือผมจะพลิกให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้หน้าที่ของ safe เขานะครับ safe ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่อยู่2อย่างนะครับอันดับแรกก็คือห้ามไกนะครับห้ามไกที่ Double Action นะครับผมจะลองเหนี่ยวให้ดูนะครับเห็นไหมฮะมันจะมาได้แค่นี้นะครับจะไม่สามารถที่จะสับได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมปลด safe นะครับลองดูนะครับ แล้วถ้าเป็น Single Action ล่ะง้างนกไว้นะครับง้างนกไว้เข้า safe นะครับเข้า safe นะครับเขาก็จะห้ามไกไว้ไม่ให้ลั่นนะครับในอีกหน้าที่หนึ่งของเจ้าคันบังคับตัวนี้นะครับก็จะเป็นคันลดนกไปในตัวนะครับหรือว่า decocker นะครับวิธีการก็คือกดลงไปครับ อันนี้อยู่ในโหมดไฟล์นะครับ F นะครับกดลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับเขาก็จะทำการลดนกลงมาให้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับหลักๆตัวนี้น้ำหนักตัวปืนนะครับตามคู่มือจะบอกไว้ที่770 กรัมนะครับ770 กรัมก็ถือว่าไม่ถึงโลถ้ารวมกระสุนเข้าไปแล้วอีก15 นัดในซองกระสุนนะครับก็จะเป็น15 นัดในซองกระสุนและอีก1นัดในรังเพลิงนะครับ ส่วนระบบการยิงนะครับส่วนระบบการยิงนั้นเดี๋ยวผมก็จะไปยิงทดสอบให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าความรู้สึกเนี่ยว่า recoil มันนุ่มนวลแค่ไหนนะครับส่วนเรื่องศูนย์เนี่ยผมขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันจริงๆมันก็เป็นศูนย์เหล็กนะครับเป็นในไซส์ชาร์จแสงได้นะแต่จริงๆเราก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะครับเราก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้หลังจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการยิงแล้วนะครับผมก็จะลองยิงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า recoil ในการยิงช้าเป็นยังไงยิงเร็วขึ้นหน่อยเป็นยังไงนะครับผมจะไม่ยิงเร็วมากนะครับแล้วก็การเปลี่ยนซองกระสุนนะครับว่าจะทำได้คล่องแค่ไหนนะครับสำหรับคนที่เคยชินสำหรับปุ่มปลดแม็กที่เป็นปุ่มอยู่ที่บริเวณของปืนตรงนี้นะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับตัวนี้ 4.25 นิ้วผมจะเทียบ ให้ดูนะครับกับปืนที่ผมใช้นะครับเป็นปืนส่วนตัวนะครับนั่นก็คือเจ้า Glock 17 Gen 5 MOS FS นั่นเองนะครับขออนุญาตนะครับโอเคนะครับ magazine ไม่มีนะครับโอเคปืนปลอดภัยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์อีกกระบอกหนึ่งก่อนอันนี้เกะกะเกะกะจังเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมาเทียบไซส์กันนะครับ ที่ลำกล้อง 4.25 นิ้วนะครับ 4.25 นิ้ว 4.25 นิ้วนะครับ ขนาดก็จะเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับมิติตัวปืนก็จะใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ความสวยงามผมบอกก่อนเลยว่าเจ้า HK USP ตัวนี้นะครับเป็นปืนที่ผมชอบและประทับใจมากๆเรียกได้ว่า ผมให้ใจกับตัวนี้ในเรื่องของความสวยงามแล้วก็รายละเอียดของตัวปืนนะครับรวมถึง safety ที่ให้มาอย่างแน่นๆเลยอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปยิงกันเลยดีกว่าของงี้ ไม่ลองเราไม่รู้นะครับเอ้ยอีกข้อนึงเอ้ย เกือบลืมแน่นะครับผมจะมาพูดถึงตัวซองปืนด้วยนะครับไอ้เจ้า HK USP เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นปืนที่ มีน้อยมากๆนะครับ ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมในบ้านเราสักเท่าไหร่ด้วยราคาด้วยกลไกการตลาดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ด้วย ซองที่ผมใช้นะครับ ผมก็แนะนำเลยว่าผมใช้ของ Safari Land นะครับ 579 นะครับ เป็นตัว GLS นั่นก็คือสามารถที่จะปรับให้ใส่ให้ฟิต พอดีได้นะครับ ระบบล็อกก็คือจะใช้ใต้กล่องไก่ตัวนี้ครับ ใช้นิ้วกลางในการกดนะครับ จับแล้วดึงออกมาได้เลยนะครับ ก็จะฟิตพอดีนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่ก็สามารถใส่ได้นะครับ ก็หุ้มกล่องไก่พอดี โอเค แนะนำอุปกรณ์แนะนำปืนกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าสู่โหมดการยิงกันเลยดีครับ บาย